วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ เป็นสัปดาห์แห่งการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะ วันนี้เราก็เลยจะต้องพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ คุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยสงสัยเลยนะว่า เอ๊ะ เวลามีหินปูนปรากฏขึ้นมาในเต้านมเนี่ย หินปูนเหล่านี้จะกลายเป็นมะเร็งได้หรือเปล่านะคะ ด้วยข้อสงสัยจากคุณสุภาพสตรีหลายๆท่านข้อนี้เนี่ยนะคะ เราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่โรงพยาบาลพญาไทสอง นายแพทย์โกมลปรีชาสนองกิจศัลยแพทย์ศูนย์รักษาเต้านมโรงพยาบาลพญาไทสองนะคะ คุณหมอให้ความรู้กับพวกเรานะคะว่าหินปูนก็คือแคลเซียมที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ แล้วก็เกิดจากความผิดปกติของเกลือแร่ในร่างกาย ซึ่งหินปูนเหล่านี้เนี่ยนะคะสามารถพบได้มากในผู้หญิงที่มีอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไปและหินปูนที่ว่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกาะที่เต้านมเพียงอย่างเดียว ยังสามารถไปเกาะได้นะคะ ที่อวัยวะเสื่อส่วนอื่นๆของร่างกายได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นตามกระดูก เส้นเอ็น เส้นเลือด เส้นประสาท ไตสมองรวมทั้งมดลูกอีกด้วยค่ะ และส่วนใหญ่นะคะ หินปูนที่เกิดในเต้านมเรานะคะ เรามักจะพบเจอได้ในผู้ป่วยที่มาเช็คสุขภาพประจำปี คนไข้หลายๆคนมักจะมีข้อสงสัยอย่างที่น้าบอกไปแล้วนะคะว่าการเกิดหินปูนนี้จะสามารถกลายเป็นมะเร็งได้หรือไม่ คุณหมอนะคะให้ความรู้ว่าจริงๆแล้วหินปูนที่ไม่ได้มีเชื้อมะเร็งนั้นจะสามารถอยู่แบบนี้ไปได้เลยตลอดชีวิตนะคะ ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด แต่ยังไงก็ตามเนี่ยคุณผู้หญิงจะต้องมาติดตามดูผลการตรวจปีละครั้ง พูดง่ายๆก็คือยังไงยังไงก็ตามเนี่ยจะต้องไปตรวจเช็คเต้านมปีละครั้งห้ามขาดโดยเด็ดขาดเพื่อที่จะได้เช็คว่ามีหินปูนกลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า คุณหมอได้ยกตัวอย่างผู้ป่วยท่านหนึ่งนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้ป่วยท่านนี้เนี่ยได้มาตรวจแล้วก็พบหินปูนชนิดธรรมดาในเต้านม ก็โล่งใจไปครั้งหนึ่งนะคะ แต่หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีนะคะ ผู้ป่วยท่านนั้นเนี่ยได้กลับมาตรวจเต้านมอีกครั้ง ผลปรากฏว่ามีหินปูนกลุ่มใหม่ได้ก่อตัวขึ้นมา แถมยังขยายวงกว้างอีกด้วย คุณหมอก็เลยบอกว่าจำเป็นจะต้องเจาะชิ้นเนื้อจากเต้านมเนี่ยไปตรวจ ผลปรากฏว่า กลุ่มใหม่ที่เป็นหินปูนเกิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ กลายเป็นมะเร็งเต้านม คุณหมอก็เลยต้องทำการบำบัดให้นะคะ คุณหมอบอกว่าข้อดีนะคะในการพบมะเร็งเต้านมตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก็คือ คุณหมอจะได้สามารถทำการรักษาได้ โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องใช้เคมีบำบัดให้ทรมานร่างกาย เชิญฟังเสียงคุณหมอต่อเลยค่ะ
ครับคือหินปูนในเต้านมเนี่ยจริงๆมันคือเซลล์ที่ตายที่อยู่ในเต้านมและร่างกายเราไม่สามารถกำจัดออกไปได้เพราะฉะนั้นถามว่าหินปูนเนี่ยเป็นอันตรายไหมจะมีหินปูนบางอย่างเท่านั้นที่เป็นอันตรายปัจจุบันนี้เวลาที่เรามาเช็คสุขภาพประจำปีถ้าได้ทำแมมโมแกรมร่วมด้วยถึงจะรู้ว่ามีหินปูนในเต้านมถ้าเกิดได้แค่คำตรวจหรือมีแค่อัลตราซาวด์เต้านมอันนี้จะไม่ทราบว่ามีหินปูนในเต้านม เวลาเกิดหินปูนในเต้านมเกิดขึ้นหรือรายงานผลไปคนไข้ก็จะค่อนข้างกังวล คำถามก็คือส่วนใหญ่จะถามว่าอันนี้เป็นมะเร็งไหม คำตอบของเราก็คือว่าเราต้องขอดูก่อนว่าลักษณะหินปูนเป็นแบบไหนหินปูนที่มาเป็นเม็ดเดียวๆส่วนใหญ่เกิดได้จากการถูกกระแทกเคยให้นมบุตรนานๆหรือเคยมีถุงน้ำมาก่อนซึ่งพวกนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเซลล์ตายได้เหมือนกันแต่พวกนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกลุ่มหินปูนหินปูนที่มาเป็นกลุ่มมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ปนๆกันอันนี้คือเซลล์ตายที่ผิดปกติถ้าเป็นเซลล์ตายที่ผิดปกติเนี่ยมักจะเป็นเซลล์ที่ผิดปกติก็คือเซลล์มะเร็งแต่หินปูนไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดมะเร็งมะเร็งปัจจุบันเรายังไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรแต่พอเกิดเป็นเซลล์มะเร็งขึ้นมาเนี่ยเซลล์มะเร็งจะโตเร็วแล้วก็ตายเร็วพอมีเซลล์ตายหินปูนถึงจะมาเกาะเพราะฉะนั้นต้องมีเซลล์มะเร็งก่อนและหินปูนถึงจะไปเกาะให้เราเห็นแต่คนไข้มักจะเข้าใจว่าหินปูนที่มีอยู่ไปเปลี่ยนเป็นมะเร็งซึ่งอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด ส่วนใหญ่คนไข้ไม่มีอาการครับเวลาที่เจอหินปูนที่เต้านมเนี่ยคนไข้มักจะมาจากมาตรวจสุขภาพธรรมดาหรือมาทำแมมโมแกรมประจำปีจะไม่ใช่ว่าคลำก้อนได้หรือว่าปวดเต้านมแต่จะมีบางกรณีเท่านั้นที่มันมีน้ำหรือเลือดออกจากหัวนมซึ่งพวกนั้นจะเป็นแบบที่เป็นค่อนข้างเยอะเป็นมะเร็งเริ่มต้นที่อยู่ในท่อน้ำนมแล้วมีหินปูนมาเกาะเยอะอาจจะมีน้ำออกมาได้แต่ก็จะมีปัจจุบันที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของปัจจัยเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงบางอย่างที่ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมมากขึ้นปัจจุบันเราพอรู้ว่าเป็นจากฮอร์โมนเพศหญิงเพราะฉะนั้นการคุมกำเนิดเช่นการกินยาคุมติดต่อกันนานๆเกินห้าปีอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องใช้นานควรจะปรึกษาสูตินรีแพทย์เพราะเขาอาจจะมีทางเลือกอื่นในการคุมกำเนิดนะครับหรือการใช้ฮอร์โมนวัยทองปัจจุบันข้อบ่งชี้ในการใช้ฮอร์โมนวัยทองหลังจากเราหมดประจำเดือนก็ไม่ใช่แค่ว่าเรามีอาการร้อนวูบวาบหรือไม่อยากแก่นะครับมันอาจจะมีข้อบ่งชี้อย่างอื่นสุดท้ายนี้เรื่องของการตรวจประจำปีเรื่องของแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์เนี่ยจะเป็นการที่ทำให้เราสามารถค้นพบมะเร็งได้เร็วที่สุดและก็การรักษาจะได้ผลค่อนข้างดีการหายของโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ฟังแล้วก็ไม่ต้องกลุ้มใจไปนะคะ หน้าที่ของเราก็คือไปหาคุณหมอเป็นประจำทุกปีเพื่อตรวจเต้านมก็เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ